โอ้นี่สินะปราสาทปราสาทของใครสักคนหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเออแต่แต่ไม่แม่งไม่มีของเลยว่ะเอ้ยทำไมเปิดแล้วมันไม่มีเสียงวะเปิดแล้วไม่มีเสียงนะเฮ้ยแล้ว ในกล่องก็ไม่มีของเลยโอเคมืดมากเราขุดเตียงเอาไปใช้ได้ปะอันนี้คือเตียงนะเอาเป็นถุงนอนเราเอาไปด้วยเลยกันเดี๋ยวกูออกจากที่นี่ก่อนมืดชิบหายไปดีกว่าวะแล้ววันนี้เราจะมาเป็นนักล่านักล่าอสูรเนี่ยแต่ว่าเราต้องรอผ่านไปคืนนึงป่ะผมจำไม่ได้แล้วบอสนี่ผมก็เคยเล่นไปนะมันน่าจะต้องรอเราผ่านไปคืนนึงนะเราถึงจะได้ได้กลายเป็นนักล่าอสูรหรือไม่เราก็ต้องฆ่าอสูรสักตัวเนี่ยนะบอสเนี่ยเนื้อหมูกันคือปิ้งเนื้อรออสูรเลยอะไรมันจะชิวอะไรมันจะชิวขนาดนั้นนะกอดอกรอครับถึงกอดไปคนดูก็ไม่เห็นอยู่ดิเร็วดิเนื้อเนี่ยปิ้งนานเหลือเกินไปดีกว่าวะ เฮ้ยอะอสูรเอาอสูรมาต้องการอย่างโดยด่วนตรงนั้นปะมันเห็นเป็นแต่เลือดอะ แม่งไม่เห็นหน้ามันมืดเกินอะ ใช่เป็นข้างหน้าคุณเนี่ยมาเนี่ยว่ะเฮ้ยแต่นี่เสาหลักนี่คุณลิโกคุใช่ป่าวะ
อร่อย